ข้นหนืดมานาน ให้แก้ด้วย 3D มาดูอาการคนที่เป็นเลือดข้นหนืดเป็นเวลานานๆก่อนนะ มันมีอยู่ 5 อย่าง อันแรกเลย อาการมือชาเท้าชา เพราะว่าเลือดมันไปไม่ได้ เลือดมันขนส่งสารอาหาร ขนส่งอากาศที่ดีไปให้เซลล์มันใช้งาน แต่ถ้าเลือดข้นหนืดเนี่ยมันส่งไปไม่ได้ เหมือนรถขนส่งมันไปไม่ถึงมันก็จะชา อันที่สองก็คือว่าเราเริ่มมีอาการขี้เกียจ หรือถ้าในทางการแพทย์แผนโบราณเขาเรียกว่าเสมหะมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดมันหนืด อะไรที่มันหนืดน่ะให้นึกถึงความเป็นเสมหะ แล้วความเป็นเสมหะมันทำให้ความขี้เกียจผสมเข้าไป ฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลือดข้นหนืดมานาน ก็จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจ ตื่นนอนก็ไม่อยากตื่น อยากจะออกกำลังกายก็ขี้เกียจ แต่ก็ไม่ได้ทำสักที อันนี้เขาเรียกว่าเสมหะมาก เริ่มขี้เกียจเพราะเลือดข้นหนืด อันที่ 3 สังเกตยังไงว่าเลือดข้นหนืดมานานแล้ว คือดูริมฝีปากมันจะแห้ง มันแห้ง แต่บางคนก็บอกก็กินน้ำมากแล้วนะ วันหนึ่งก็ 3-4 ลิตรแล้ว แต่ทำไมปากยังแห้งยังแตก บางทีเป็นขุยลอกเลย แสดงว่าน้ำในร่างกายเราเนี่ยมันค่อนข้างน้อย ธาตุไฟมันก็จะกำเริบง่าย ดังนั้นเวลาดูที่ริมฝีปากเนี่ยมันก็จะดูแตกง่าย อันที่ 4 ก็คือตาแห้ง เพราะว่าในตาเนี่ยมันเป็นหลอดเลือดฝอย หลอดเลือดฝอยที่มันเล็กๆ เวลาเลือดข้นหนืดเนี่ยเลือดมันก็จะมาไม่ค่อยได้ แถมเวลาเลือดข้นหนืดก็จะทำให้ปลายทางมันแห้งไปหมดเลย เช่นผิวแห้ง ผมก็แห้ง ตาก็แห้ง ตาแห้งมากๆเนี่ยจะมีอาการแสบตา เคืองตาได้ง่าย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแบบว่าแสบตาเคืองตาบ่อยๆ ตาเบลอบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าเลือดท่านอาจจะข้นหนืดเช่นกันนะ อันที่ 5 ก็คือปัสสาวะบ่อย ใครที่กลางคืนเนี่ยต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยๆเลย แสดงว่าไตของเราเนี่ยเริ่มอ่อนกำลังลงแล้ว คนที่ไตอ่อนกำลังลง เพราะว่าไตเนี่ยมันกรองเลือดที่มีของเสียเยอะ แล้วเลือดมันหนืดเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ปัสสาวะบ่อย แล้วไตอ่อนกำลังลงอย่างเงี้ยนะ นี่ก็เป็นเหตุผลของเลือดข้นหนืดมานานเหมือนกัน ส่วนการแก้ไขแบ่งออกเป็น 3D ก็คือดินดี น้ำดี แล้วก็ระบายดี 3D นี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาก็คือเลือดข้นหนืดเรื้อรัง ช่วยได้เลย ดีข้อแรกก็คือดินดีคำว่าดินดีคือดินมันซับน้ำได้ดี เวลาปลูกต้นไม้ ถ้าดินมันแข็งแรง มันก็จะซึมน้ำได้ดี น้ำจะซึมผ่านไม่ได้ จะอุ้มน้ำได้ดี เวลาดินดีเนี่ยวิธีการทำให้ดินในร่างกายซึมซับน้ำได้ดี และอุ้มน้ำได้ดี ไม่ปัสสาวะบ่อย หรือทำให้น้ำเนี่ยมีคุณภาพ ก็คือการกินข้าวเช้านะ ในแต่ละมื้อเนี่ยกินให้พอดี ถ้ากินมากก็ลดปริมาณลง ใครที่กินเนื้อสัตว์เยอะก็ลดลงนะ ใครที่วันๆไม่กินอะไรเลย ก็เปลี่ยนมาเป็นกินแบบ มือๆหน่อยนะ พอทำได้ดีเนี่ยก็กลายเป็นว่าดินแข็งแรง ร่างกายก็จะค่อยๆซึมซับน้ำได้แล้ว หรือว่าเพิ่มสมุนไพรไปด้วยนะ เช่นขมิ้นชัน ลูกยอ พอดินดีเนี่ยก็งดเลี่ยงอาหารที่เป็นอาหารทำให้ดินแย่นะ เช่นจังก์ฟู้ด อาหารแปรรูปต่างๆ หรือว่างดน้ำตาล เลี่ยงพวกนี้จะทำให้ดินดีขึ้น อุ้มน้ำได้ดีขึ้น ความข้นหนืดก็จะค่อยๆลดลง ต่อมาอันที่สองก็คือน้ำดี คำว่าน้ำดีเนี่ย น้ำในตัวมันต้องดีก่อนนะ ง่ายๆก็คือดื่มน้ำเยอะขึ้น ใครที่ดื่มน้ำน้อย เลือดก็ต้องข้นหนืดเป็นเรื่องปกติเลย ท่านต้องดื่มน้ำให้มันเยอะมากขึ้น และเลี่ยงน้ำที่เป็นกาแฟ น้ำหวาน น้ำเย็น น้ำอะไรที่มันข้นๆเหนียวๆหนืดๆ โกโก้ น้ำเหล่านี้เนี่ยถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงไปเลยนะ ต่อมาเป็นสมุนไพร สมุนไพรที่จะช่วยให้น้ำดี ก็จะมีรสชาติฝาดๆเปรี้ยวๆที่เราพูดกันบ่อยๆนะ พวกสีผาหรือว่าซีเลียมฮัสนี่ก็ใช้ได้ อุ้มน้ำได้ดีเลยล่ะ ซีเลียมฮัสเนี่ยเป็นเหมือนไฟเบอร์ ก็ช่วยชะลอน้ำในลำไส้นะ ลำไส้ก็จะค่อยๆดึงดูดน้ำเข้ามาได้ ต่อมาอันที่สามก็คือระบายดี พอดูดน้ำเข้ามาแล้ว และดินดีแล้ว แต่ของเสียเก่าเนี่ยก็ยังอยู่ ดังนั้นเราต้องเอาของเสียเก่าออกไปด้วย เขาเรียกการระบายดี ระบายของเสียออกไป ก็คือการทำให้ร่างกายมีช่องว่าง มนุษย์คนไหนเนี่ยไม่ค่อยออกกำลังกายเลย ไม่ค่อยยืดเหยียดเลย นั่งทำงานทั้งวัน ร่างกายมันก็จะรัดตึง เราต้องไปเดินไปเหยียด หายใจเข้าเยอะๆนะ การหายใจเยอะยืดเหยียดทำให้มีช่องว่างในร่างกายเพิ่มขึ้น เพราะเวลาช่องว่างในร่างกายเพิ่มขึ้นเนี่ย น้ำเหลืองเลือดต่างๆ มันก็จะเริ่มเคลื่อนไหว หรือว่าใครที่ขี้เกียจเดิน ก็ไปยืดไปนวดก็ช่วยได้ สมุนไพรที่ช่วยระบายได้ดี ก็เช่นกรณีสันตพาตก็ใช้ได้ พวกยาหอม หรือว่ากินผักที่มีไฟเบอร์เยอะๆนะ หรือถ้าใครเป็นริดสีดวงทวารก็กินยาบรรเทาริดสีดวงทวารช่วยขับถ่ายได้ เพราะฉะนั้นกลายเป็นดินดีก็ดูดน้ำเข้ามา น้ำดีก็คือเลี่ยงน้ำที่เสีย และต่อมาอันที่สามก็คือการระบายที่ดีเนี่ย ระบายของเสีย การหายใจเข้าเยอะๆ พอทำสามอย่างนี้ได้เนี่ย ก็จะช่วยลดให้เลือดหายข้นหนืดได้นะ ลองไปแก้ไขดู และหากใครชอบคลิปนี้ กดติดตามและส่งต่อให้คนใกล้ตัวด้วย